U R
ร้องเพลงแม่นี้มีภูมิ
U R
ใจด้วย
อ่า
แบบนี้นะฉันจะร้องให้เพราะมาก
Boy U R
โอเคจัดไปลูก
Girl
จัดไป
จัดไป
10 ดอก
โอเค
อิด อะแม่นี้มีภูมิสานะให้ดวง พี่ฟ้า ห่วงลูกแม่ เมื่ออย่างนอนเป
ทอย
แม่ เราเฝ้าโอไหล ของลูกน้อยนอนเปไม่หายนะเพ ไปจนไกล
แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักอาซันปักดวงใจ
ใจ
เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่ปิ่นนี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ้า อาซันคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกแม่ปิ่นผสมกันเป็นน้ำนมให้อาซันดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้อาซันฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ปิ่นเอ่ยรักแม่ปิ่นหรือเปล่า รักแม่ปิ่นเปล่า
ปวดเคียง ดี
ค่าน้ำนมแม่ปิ่นนี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ้า อาซันคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก แม่ปิ่นผสมกันเป็นน้ำนมให้ อาซันดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ แม่ปิ่นเอ้ย แม่ปิ่นรักทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับ